สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ชนะกิตปานนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาขับรถคลาสสิกนะครับ ว่ารถเก่านะครับ ขับจริงได้หรือเปล่านะครับผม และตอนนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ ผมไปทำงานนอกสถานที่นะครับ ก็เลิกมาประมาณเที่ยง ตอนนี้แดดกำลังดีนะครับ แดดกำลังสวยเลย นี่ครับรถติดกันโอ้ยเต็มวงแหวนหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราขับจริง ตอนเที่ยงกลางแดดขับเปิดแอร์นะครับรถมีดับมีวูบไหมเครื่องร้อนหรือเปล่านะครับ ความร้อนขึ้นไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะซัดบนวงแหวนนะครับ เต็มสูบก่อนอื่นนะครับ ผมขอเท้าความเรื่อง Jimny นะครับ Jimny จริงๆนะผมมาเห็นมันมาจากนี่นะ Gen 4นะ Suzuki Motor นะครับ เอามาขายมี 90 คันนะครับมาขายผมก็เลยแบบชอบรูปทรงมันนะครับ แล้วก็รถใหม่ด้วยเงี้ย ก็เลยคิดว่าตัดใจว่ามีรถใหม่สักคันหนึ่งเงี้ย เป็นโฟร์วิวด้วยเงี้ยอยากขับไปเที่ยวป่าไปจองมา แต่ผมจองนี่คือผมโทรคุยกับเซลล์นะ รถจริงยังไม่เห็นเลยนะ แต่คือรถมันจะหมดแล้ว ผมก็เลยแบบจองไปก่อนเลยโอนตังไป50,000แล้วก็ไปดูรถจริงก็เห็นรถก็ผมก็ชอบเงี้ย ทรงมันเหมือนกับพวกจี๊ปอะไรเงี้ย สวยหล่อเลย มันดูโหดๆด้วย แต่คันมันเล็กน่ารักนี่นะ น่ารักแล้วดูโหด จองไปเอาใบสัญญาขายครับ รับเรียบร้อยเงี้ย แต่ช่วงรอมันก็นานนะจองมอเตอร์โชว์ก็คือได้ทีปีหน้าเลยครับ ปีหน้าสิ้นปีเลยเงี้ย ช่วงรอผมก็เลยลองซื้อ Jimny นะครับ มือสองเนี่ย มาลองขับดูค่าเวลาเงี้ยกะว่าถ้ารถมาถึงแล้วก็หารถมือสองไปเอาลองขับดู feel ดูอะไรเงี้ย พอลองขับปุ๊บผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมโอดเดี๋ยวนะ ผมขอรับบัตรแป๊บผมก็รู้สึกชอบนะ ชอบ feeling ชอบการขับมันอะไรเงี้ย ขนาดของรถ แล้วมันดูเหมือนกับมันกึ่งกึ่งเรโทรกึ่งกึ่งรถใหม่เงี้ย คือสมรรถนะนี่คือดีกว่ารถที่ผมขี่เลย KWKE เยอะเลย ขับไปขับมาเริ่มชอบ ผมก็เลยแบบปล่อยใบจองแล้วก็มาขับ Jimny คันนี้แทนนะครับ ก็เลยใช้มายาวเลยเป็นรถหลักรถประจำด้วย เราขึ้นวงแหวนแล้ว เราก็เหยียบกันเลย คือความร้อนนี่แบบ ไม่กระดิกเลยครับ อยู่ที่ครึ่งหนึ่งตลอด ตอนนี้ความเร็วที่80นะครับ ถือว่าโอเคนะ การจราจรก็แบบเคลื่อนตัวอะไรเงี้ยดี นะครับ แต่มันก็รถเยอะอยู่นะครับดูฝั่งนู้นเลย รถติดมากเลย ฝั่งเรารถไม่ค่อยติดแต่ก็ จะขับเร็วก็กลัวเบรกไม่อยู่ก็ตอนได้มานี่เจ้าของเก่าทำดิสสี่ล้อมาเลยนะ ผมนี่แบบ ตอนนี้ออกไปแล้วเป็นดิส2ล้อหน้า หลังเป็นดำ แต่ผมก็ไม่ค่อยแตกต่างกันนะดิส4ล้อกับดิส2ล้อผมขับ รถไม่เร็วอยู่แล้ว เอารถอยู่แน่นอน ผมยืนพื้นอยู่ที่80 80 100อะไรเงี้ยขับไม่เกินนี้ ขับสบายนะครับแอร์เย็น แอร์เย็นฉ่ำรถผมไม่มีฟิล์มด้วยนะ โหแอร์นี่เย็น ถูกใจเลย ถ้าติดฟิล์มแล้วน่าจะดีความเย็นมันน่าจะแบบเย็นกว่านี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำคลิป รีวิว ฟิล์มด้วยผมติดฟิล์มใสกันความร้อนแต่ว่า Jimny ผมอยากติดฟิล์มดำมากกว่ามันดูดุดิ แต่ KE เงี้ยอยากติดฟิล์มใส เพราะรถมันดูน่ารักดีกับ N360 นะครับ ก็ถือว่าสมรรถนะนี่ครับดี ถ้าใครคิดจะขับรถ 4 wheel นะครับคันเล็ก ราคาไม่แรงมากอะไรเงี้ยก็ไปทาง Caribian Jimny ก็ราคาแอบแรงหน่อย แต่ก็ถ้าทำเสร็จแล้วขี่ดีเลยครับ ขับสบายเลย สมรรถนะดีช่วงล่างนี่ เปลี่ยนเป็นคอยสปริงแล้วหนึบ เกาะถนน ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีนะครับ แล้วผมเองก็กะจะว่าจะถ่ายท่องเที่ยวนะครับกับ Jimny นะครับผมครับแต่ผมคงไม่ลุยป่าอะไรจ๋านะ ขับ standard นะครับใช้ในเมือง รถผมทำขึ้นมานี่ใช้ขับขี่ภายในเมือง ถ้าใครชอบขับในเมืองเงี้ยว่า Jimny เนี่ยโอเคเลย คันเล็กหาที่จอดง่าย และอย่างอะไรใช้ร่วมกับ Caribian ได้ด้วยครับ โอเคนะครับก็ถือว่าหอมคอนะครับผม สำหรับการขับรถเก่านะครับ Jimny นะครับผมรถคันนี้มันเป็นรถปี 1995 นะครับผมก็ถือว่ารถ อายุก็เกิน ก็ 20-30 ปีนะครับผมถือว่ารถเก่าแล้วก็ยังขับดีขี่สบายนะครับใครที่เล็งรถรุ่นนี้อยู่นะครับผมก็ ขอบอกว่าถ้าเจอราคาแบบไม่แรงมากหวดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคามันเริ่มแอบแรงแล้ว โอเคนะครับงั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ